วัสดีครับ มาพบกับออฟอีกหนึ่งคลิปนะครับ วันนี้ออฟประจำการอยู่ที่โกดังเทพารักษ์นะครับ วันนี้มีรถมานำเสนออีกหนึ่งคันนะครับ สำหรับท่านใดที่เข้ามาชมออฟเป็นคลิปแรกนะครับออฟเป็นที่ปรึกษาการขายรถหมดสัญญาเช่านะครับ บริษัทอาคเนย์แคปิตอลนะครับ ผู้ถือกรรมสิทธิ์รถทุกคันนะครับสำหรับวันนี้ รถที่ทุกคนตามหาลูกค้าหลาย ๆ ท่านทั้งลูกค้า ใหม่และลูกค้าเก่าของออฟนะครับ ถามหากันมาเยอะครับสำหรับเจ้า Toyota Hilux REVO นะครับ Double Cab นะครับ เกียร์ออโต้เครื่อง 2.4 ตัว E นะครับ 150 แรงม้าปี 2019 นะ มาชม ในส่วนของตัวสำเนาครับ เห็นไหม ปี 19.19 นะครับ เครื่อง 2.4 150 แรงม้าและที่สำคัญครับลำดับเดียวบริษัทอาคเนย์แคปิตอลนะครับ นี่ รถหมดสัญญาเช่านะครับ การันตีเลยนะครับ เรื่องเลขไมล์แน่นอนนะครับ ว่าไม่มีกอไมล์แน่นอน เพราะจะต้องนะครับ เข้าตรวจเช็คระยะนะครับ ทุกๆระยะเลยนะครับ จากหน่วยงานที่เช่าไปนะครับ คันนี้นะครับ กลับมาสดๆร้อนๆเพิ่งตรวจ นะครับ สดๆร้อนๆเมื่อกี้เลย แต่ราคายังไม่ออกนะ ลูกค้าราคายังไม่ออกนะครับ ก็ อดใจนิดนึงนะครับ เนื่องจากว่ารถเพิ่งเข้ามาเนี่ยจะต้องทำการตรวจโดยทีม PDI นะครับ แล้วก็จะต้องส่งข้อมูลส่งเกรดรถนะครับ ตรวจรถเรียบร้อยนะครับ ขึ้นไปนะครับ ก็ จะ ค่อยอัปเดตราคากลับมาในชีตให้ฝ่ายขายอย่างออฟนะครับ แจ้งลูกค้านะ ก็ เรามาทำรีวิวกันก่อนนะครับ นี่สำหรับเจ้าคันนี้ก็ปี 19 ครับ ตัว E ไฟหล่อๆแบบนี้นะครับ ยังเป็นหลอดไฮโดรเจนอยู่นะครับ มีไฟตัดหมอกด้วยนะครับนี่ ไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะครับ กระจกมองข้างมีครอบโครเมียมเดิม นะครับโรงงานมาแล้วนะครับ ไปชมภายในกันนะครับ คันนี้ไมล์ 90,000 นิดๆนะครับ ภายในนะครับคันนี้นะครับ จะเป็นเบาะ ผ้าสีดำนะครับ ตัดด้วยด้ายสีเทานะ นี่ครับสังเกตว่าไม่มีรอยยับรอยย่น สักเท่าไหร่เลย ก็คือผ่านการใช้งานแต่ ไม่ได้แบบสมบุกสมบันนะครับ เพราะตรงเนี้ยจะค่อนข้างที่จะเสียดสีกับกางเกงนะครับสำหรับผู้ขับขี่นะ นี่ครับ เราพาไปดูพวกเบาะก่อนนะครับ นี่ครับ เบาะหลัง สวยๆแน่นๆปีกไม่มีล้มนะครับ เท้าแขนนะครับมีแก้ววางแก้วน้ำ2จุดนะ ไปดูฝั่งนู้นกันบ้างนะครับ น้ำมันดีเซลนะครับ V20 ฝั่งนี้ก็กิ๊บๆเลยนะครับนี่สวยๆ นะครับตัวเบาะนะครับจะพับขึ้นได้นะข้างใต้ตัวเบาะจะมีแม่แรงรวมไปถึงอุปกรณ์ถอดน็อตล้ออยู่นะครับก็สามารถดึงขึ้นนะครับพับขึ้นได้ทั้งสองฝั่งนะครับก็สามารถใส่ของที่ มีขนาดสูงแล้วต้องการเก็บไว้ข้างในไม่อยากให้โดนฝนโดนแดดนะครับก็สามารถพับเบาะขึ้นนะครับเพื่อขยายนะครับพื้นที่ในการวางของที่มีขนาดความสูงแล้วก็ต้องการในอยู่ภายในห้องโดยสารนะครับ ส่วนของฝั่งผู้โดยสารคู่หน้านะครับเบาะกิ๊บๆเลยไม่มีรอยฉีกรอยขาดนะครับรอยเปื่อยนะ นี่ครับ ผ้าหลังคาสะอาดสะอาดเลยนะครับสีเทาไม่มีขุย นะครับ ไม่มีร่อนนะครับ มีจุดวางแก้วน้ำคู่หน้า2จุดนะครับจุดผู้โดยสาร นะครับด้านหน้าแล้วก็ผู้ขับขี่นะครับ สวยๆเลยนะครับกระจกไฟฟ้า นะครับทั้งหมดนะครับ ตัวนี้ยังเป็นตัว E นะครับ ยังไม่มีกล้องมองหลัง นะครับ ในส่วนของเลขไมล์คันนี้นะครับอยู่ที่ 92,556 นะ รับประกันเลยครับเลขไมล์แท้แน่นอนครับ อย่างที่ออฟเรียนแจ้งนะครับ ของเราเข้า นะครับตรวจเช็คนะครับ บำรุงรักษานะครับตามระยะศูนย์กำหนดนะครับอาจจะไม่ใช่เป๊ะแบบหมื่นเข้าเป๊ะ 20,000 เข้าเป๊ะ 30,000 เข้าเป๊ะนะครับแต่จะมีข้อมูลนะครับ เข้านะครับอาจจะหมื่นนิดๆเนื่องจากเวลาหน่วยงานเขาเข้าครับเขาต้องสับเปลี่ยนรถกันเข้าไปเพื่อใช้บริการศูนย์นะไม่ ได้แบบว่า ในองค์กรมี10คันแล้วเข้าพร้อมกันทีเดียวนะครับก็5คันเข้าไปก่อนอีก5คันเข้าอย่างนี้นะครับก็ อยู่ด้วยระยะเวลาปฏิบัติการด้วยหน้าที่การงานด้วยนะครับแต่จะมีการเช็คระยะศูนย์เป็นประจำอยู่แล้วนะครับกุญแจรีโมท2ดอกครบๆนะครับนี่รีโมทศูนย์เลยด้านนี้ก็จะเป็นที่วางแก้วน้ำอีก1จุดนะครับที่ออฟได้แจ้งไว้นะครับ นะครับวิทยุยังเป็นวิทยุแบบเมนวลมือนะยังไม่ใช่เป็น ทัชสกรีนนะครับยังไม่มีเนวินะครับมีเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับ นี่ แอร์เป็นแอร์ manual นะ เย็นฉ่ำๆเลยอันนี้ออฟ test แล้วนะครับ มีโหมด Eco Mode Power Mode นะครับเกียร์อัตโนมัตินะครับ ครับมุมมอง นะครับรถตอนนี้นะครับ ใกล้แล้วนะครับอันนี้หน้าร้อนเดี๋ยวไม่เดือนเข้าหน้าฝนนะครับหารถทรงยกสูงไว้ใช้สักคันหนึ่งนะครับ ประเทศไทยไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับเดี๋ยวน้ำท่วมแผ่นดินไหวนะครับ ก็ต้องเตรียมการนะถ้าสำหรับลูกค้าที่จะดูรถ4ประตูยกสูงมาใช้งานนะครับคันนี้ตอบโจทย์เลยนะครับในส่วนของพวงมาลัยนะครับก็มีมัลติฟังก์ชันด้านซ้ายในการปรับเปลี่ยนคลื่นรวมไปถึงในส่วนของการที่จะ ปรับ ระดับเสียงหรือลดเสียงนะครับในส่วนของตัว นะครับ วิทยุนะครับนี่ มาในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างนะครับ ห้องเครื่อง อันนี้บอกเลยว่าสวยมากนะครับสวยมากนะครับรถสวยมากนะครับ นี่ครับ น็อตเดิมไม่มีขยับเลยนะครับน็อตฝากระโปรงเดิมไม่มีขยับนะครับมาจากโรงงานเลยนะครับ นี่ครับ ซิลิโคนซีลนะครับ เดิมๆโรงงานเลยนะ ด้านนี้กันบ้าง ครับน็อตเดิมไม่มีขยับนะครับแท็กแท้โตโยต้า แผ่นกันความร้อนเดิมโรงงานนะนี่สวยๆเลยครับคันนี้กริบเลยน็อตเดิมไม่มีขยับหมดเลยนะ แก้มซ้ายนะครับ คมๆนะครับ นี่คานรับฝากระโปรงหน้านะครับ น็อตดำตัวนี้ไม่มีหัวบิ่นไม่มีหัวถลอกนะครับ ไม่มีหัวบิ่นหัวถลอกนะ สวยๆเลยนะครับ นี่ครับ ตรงนี้คานเดิมหมดนะครับ คานเดิมโรงงานหมดเลย สวยๆ หม้อน้ำเดิม มาร์ค จุดเดิม ออกจากศูนย์ยังไง นะครับ แบบนั้นเลยนะ นี่ แก้มขวากันบ้างนะครับ นี่ครับคมๆสวยๆนะครับ บอกเลยว่าคันนี้ ออฟเช็คออฟดูแล้วนะครับสวยเลยมีร่องรอยตามการใช้งานนะร่องรอยตามการใช้งานตรงนี้ถ้ามัน กินนะครับถึงตัวแลกเกอร์หรือสีอย่างเงี้ยนะครับ ตัวนี้นะผมจะทำให้นะครับผมจะ ทำเก็บงานตามใบเคลมให้นะครับเพราะอันนี้นี่เห็นนะเขามี การตรวจการเช็คเคลมครั้งสุดท้ายนะครับประกันจะตัดครั้งสุดท้ายเนี่ยอย่างเงี้ยร่องรอยพวกเนี้ย ออฟมีการเก็บงานให้นะลูกค้าออฟเก็บงานให้นะครับไม่ต้องกังวลเลยนะครับเก็บงานให้ตามใบเคลมเลย นะ ไปดูในส่วน ช่วง แคสซีนะครับช่วงล่างนะ เลขตัวถังชัดเจนนะครับนี่เลขตัวถังชัดเจนนะ ยางอะไหล่ครบนะครับ แล้วก็สวยๆแบบนี้นะครับไม่มีสนิมแน่นอนนะครับ ยางนะครับ สัปดาห์ที่ 15 ปี 23 นะครับ ปี 23 ขนาดยาง 265 65 ขอบ 17 นะครับ ก็ยางยังใช้ได้อีกยาวๆเลยนะครับร่องยางสะพานยางสวยๆเลยนะครับ ดูด้านท้ายกันนะครับ ช่วงล่างด้านท้ายนะครับ ยางอะไหล่ครบนะครับ ไม่มีน้ำมันไหลเยิ้มนะครับ สวยๆ ไม่มีสนิมเลยนะครับ แบบนี้ นะครับ มา ฝาหลังนะครับร่องน้ำไม่มีสนิมเลยเห็นไหม ร่องน้ำสวยๆไม่มีสนิมนะครับ น็อตเดิมหมดนะ น็อตเดิมหมดนะครับท้ายเดิมหมด นี่ครับบอกเลยคันนี้สวยๆจริงๆนะครับ ไม่ยังไม่ถึงหลักแสนนะ 92,000 นะครับ ดูครับ แม็กไลเนอร์แทบเหมือนไม่ได้ใช้งานเลยนะลูกค้า นี่ครับแม็กไลเนอร์แทบเหมือนไม่ได้ใช้งานเลย ผมบอกเลยว่าถ้าลูกค้ากำลังตามหารถนะครับ Revo Double Cab สูงนะครับ คันนี้ออฟแนะนำเลยนะแต่อดใจรอนิดนึงนะครับในส่วนของเรื่องของ ราคานะครับในส่วนของราคานะ อดใจนิดนึงนะครับเพราะว่ารถเพิ่งเข้าจริงๆนะครับ ออฟก็อยากจะรีบแจ้งราคาเหมือนกันแต่ว่าถ้าเราไม่ทำการตลาดไว้ก่อนหรือว่า รีวิวไว้ก่อนเนี่ยบางที นะครับ ลูกค้าจะไม่ทราบว่ามีรถอะไรเข้ามาบ้างนะอันนี้คือเหตุผลหลักที่ เวลาลูกค้าถามว่าไม่มีราคาแล้วรีบ แจ้งทำไมรีวิวทำไมนะครับเพราะว่า เวลารถเข้าใหม่เนี่ยเซลล์จะต้อง รู้ละว่ามีรถอะไรเข้าบ้างมีรถแบบไหนที่ลูกค้าเก่าต้องการไหมมีรถแบบไหนที่ลูกค้าใหม่เนี่ยน่าจะสนใจไหมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ ต้องรีบมารีวิวก่อนนะครับแต่ก็ขออภัยนิดนึงว่าราคายังไม่มาแต่อย่างน้อยลูกค้าจะได้รู้ข้อมูลว่า รถที่เราต้องการหรือรถที่เราสนใจหรือรถที่เราน่าจะสนใจซื้อในอนาคตเนี่ย นะครับมีมาแล้วนะครับเลขไมล์เท่านี้มีการบ้านในใจแล้วนะครับลูกค้าก็ เซฟคลิปออฟไว้นะครับกด ถูกใจไว้หรือกดเป็นรายการโปรดนะครับก็ ยังไงแล้วทักทายกันเข้ามาออฟจะได้รีบแจ้งราคานะครับนะไม่ได้กักราคานะแต่มันเข้าใหม่จริงๆนะครับก็ พยายามที่ว่าถ้าไม่มีราคาเราไม่อยากพูดออกไปนะครับ แล้วเขาตรวจเสร็จแล้วเนี่ยประมาณ 2-3 วันราคาก็จะมานะ โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับ ท่านใดสนใจนะครับ Toyota Hilux REVO นะครับ Double Cab นะครับเกียร์อัตโนมัติ Prerunner 2.4 ตัว E ปี 2019 นะครับ คันนี้นะทะเบียน 7838 ติดต่อมาได้เลยนะครับที่เบอร์ 0632290535 นะ 0632290535 นะครับ เบอร์นี้สามารถ add ไลน์ออฟได้เลยนะครับ รวมไปถึงลูกค้าที่สนใจจะซื้อสดนะครับ ของออฟไม่มีบวก VAT แล้วนะครับ จัดไฟแนนซ์ได้นะ ยังไงแล้วจะซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์ทักทาย add ไลน์หรือโทรมาได้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาคุยข้อมูลกันนะ เดี๋ยวราคามาออฟรีบอัปเดตให้เลยนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ต้องขอบคุณมาก ๆ เลย แล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจออฟด้วยนะครับ ทุก ๆ คลิปเลยเดี๋ยวออฟก็จะลงรถรวมบ้าง รีวิวเดี่ยวบ้างนะครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอบคุณมากเลยนะครับ สวัสดีครับ